ตอนนี้ก็จะมาทำการจำลองตัวกันดูดว่าจะตัดในสถานการณ์ใดบ้างและสถานการณ์ใดไม่ตัด ตัวกันดูดจะมีหลักการการทำงานเหมือนกัน ถ้าเป็นตัวกันดูดรูปร่างแบบนี้เขาก็จะเรียกกันว่าเป็นชนิด ELCB ส่วนตัวนี้ก็จะ ตัดไฟดูดไฟรั่วอย่างเดียวก็จะเรียกว่าเป็นชนิด RCCB ตัวนี้ก็ ตัดเฉพาะไฟดูดไฟรั่ว ส่วนตัวนี้จะตัดไฟดูดไฟรั่วและ ตัดกระแสเกินและ ตัดกระแสลัดวงจรด้วย ก็คือตัวนี้จะครบเลย และจะระบุที่ตัวมันว่าเป็น RCBO ส่วนแบบนี้ ก็สังเกตว่าหน้าตาจะเหมือนกันเลย แต่สังเกตว่าแบบนี้จะไม่มีปุ่มกดหรือปุ่ม test เหมือนตัวกันดูด ที่จะมีการกดปุ่ม test เพื่อทดสอบว่าตัวกันดูด ELCB ทำงานได้ หรือไม่ ส่วนแบบนี้ไม่มีปุ่มกด จะทำงานเพียง2อย่างเท่านั้นก็คือเมื่อกระแสเกินก็ตัด กระแสลัดวงจรก็จะตัดส่วนไฟดูดไฟรั่วนั้นจะไม่ตัด สามารถใช้ลงแทนกันได้เลยครับ ส่วนตัวกันดูดแบบอื่น ก็ทำงานหลักการเดียวกันครับ ก็จะมีการกดปุ่ม test ถ้ากดตัดลงมาได้ก็แสดงว่ามันสามารถตัดได้ 100% ตอนทดสอบก็ควรทดสอบอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง รวมถึงแบบ ELCB นี้ด้วยครับ เมื่อกดปุ่ม test มันก็จะตัดแสดงว่าทำงานได้ 100% แต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันจะตัดเกินกว่าที่เขาระบุมาหรือไม่ เช่นตัวนี้ ระบุมาว่าตัดไฟรั่วที่ 30 มิลลิแอมหรือ 0.03 แอมป์ ซึ่งค่าที่ระบุนี้ก็คือค่า peak ตัวมิเตอร์ของเรานั้นจะวัดเป็นค่า root mean square ซึ่งตัวกันดูดถ้าตัดเลย 30 มิลลิแอมป์ จะเกิดอันตราย กับผู้ใช้งาน ส่วนการที่กดปุ่ม test นี้เขาจะจำลองกระแสภายใน มากกว่า 30 มิลลิแอมป์ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า ตัวกันดูดนี้ จะตัดไม่เกิน 30 มิลลิแอมป์เพราะว่าถ้าเลย 30 มิลลิแอมป์จะมีอันตรายต่อผู้ใช้ นั่นก็คือเราไม่สามารถปล่อยมือออกจากไฟดูดได้ทัน เนื่องจากกระแสมันสูงเกิน 30 มิลลิแอมป์ 30 มิลลิแอมป์นี้ก็คือ 30 มิลลิแอมป์ peak ถ้าวัดด้วยมิเตอร์ดิจิตอลธรรมดา ก็จะเป็นแบบ root mean square ก็จะได้ 21.21 มิลลิแอมป์ ดังนั้นผมก็เลยได้ทำตัวทดสอบ ตัวกันดูดว่าจะตัดได้ตามที่ระบุไว้ที่ 30 มิลลิแอมป์หรือไม่ โดยใช้เครื่องมือ ที่สร้างขึ้นเองนี้ อุปกรณ์ก็มี ไม่กี่ชิ้น เพื่อมาทำการทดสอบว่า ELCB ที่ใช้งานอยู่นั้น ไม่ได้ตัดเกิน 30 มิลลิแอมป์พีค ซึ่งเครื่องมือนี้จะทำการทดสอบในคลิปต่อไปครับ ส่วนตอนนี้ผมจะจำลองการทำงานของตัวกันดูดก่อนครับ ดังนั้นตัวกันดูดก็จะมี ตัวนี้ระบุไว้ที่ 15 มิลลิแอมป์พีค ส่วนตัวนี้ระบุไว้ที่ 30 มิลลิแอมป์พีค ถ้าใช้คุมเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบเดียวๆ เช่นเครื่องทำน้ำอุ่น ก็ควรเลือกใช้เป็น 15 มิลลิแอมป์แต่ถ้าใช้กับอุปกรณ์หลายๆอย่าง ก็ควรเลือกใช้เป็น 30 มิลลิแอมป์ ตัวนี้คือตัวกันดูด ELCB ส่วนถ้วยนี้จะจำลองเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เช่นตู้เย็น ตู้แช่ เครื่องซักผ้า หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีโครงเป็นเหล็ก อยู่ด้านนอก ตอนนี้มีการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ ไฟผ่านตัวกันดูดมาแล้วครับ ตัวกันดูดแบบนี้จะต้องต่อสายเข้าที่ด้านบนเท่านั้น ถ้าต่อเข้าด้านล่างโซลินอยด์ในตัวกันดูดจะไหม้ทันที ไฟออกจากตัว ELCB มาแล้วครับ วัดที่เครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่มีไฟ เป็นการใช้งานปกติ เครื่องใช้ไฟฟ้าจะไม่มีไฟรั่วมาที่โครง แบบนี้ถูกต้อง ไม่มีไฟรั่ว แต่เมื่อตู้เย็นหรือตู้แช่ หรือเครื่องซักผ้า มีน้ำหรือความชื้น ก็จะมีไฟรั่วเข้ามาที่ โครงเหล็กของตู้แช่ เมื่อเราใส่สายดินให้ตู้แช่หรือเครื่องซักผ้า ตัว ELCB ก็จะตัดครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นมะละกอ ใช้มะละกอเป็นคนจะใกล้เคียงกว่า เนื่องจากความต้านทานของมะละกอจะใกล้เคียงกับมนุษย์ ผมจะเปรียบมะละกอเป็นคน เมื่อคนมาจับถูกเครื่องใช้ไฟฟ้า เช่นตู้แช่ที่มีข่าวคนโดนไฟดูดจากตู้แช่ตาย ก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับ ก็คือมาจับถูกตู้แช่ที่รั่วอยู่ เมื่อโดนไฟดูดธรรมชาติของมนุษย์ ก็จะรีบคลายมือออก หรือสะดุ้ง ก็จะหลุดออกมา ก็ไม่ตาย เพียงแต่รู้ว่ามีไฟดูด ถ้าคนยืนอยู่บนพื้นที่แห้งและเท้าก็แห้งด้วยการดูดของไฟอาจไม่รู้สึกหรือรู้สึกเพียงเล็กน้อยหรือกระตุกแค่มือชาแต่เราจะไม่ถูกดูดติด ไม่ตัดครับ ELCB จะไม่ตัด แต่จะกระตุก อาจจะมือชาเล็กน้อย แต่ตู้แช่หรือตู้เย็นหรือเครื่องซักผ้า เวลาใช้งานหรือเรากินน้ำหกที่หน้าตู้แช่หรือตู้เย็น แบบนี้ เมื่อเท้าเปียกน้ำหรือพื้นเปียกน้ำ
หรือเท้าเรามีเหงื่อหรือพื้นชื้นเพียงเล็กน้อย
ไฟจะดูดแรงขึ้นอีก5เท่าถึง 1,000 เท่า ซึ่งอาจจะทำให้เราเสียชีวิตได้ในเวลาไม่นาน และเราจะถูกดูดติดไม่สามารถเอามือออกมาได้เนื่องจากกล้ามเนื้อหดตัว แต่เมื่อเรามีตัวกันดูด ELCB เมื่อเราไปสัมผัส ขณะที่เรามีเท้าเปียกน้ำ และมีไฟรั่วอยู่ที่ตู้แช่ มันก็จะตัดครับ แต่ในกรณีที่เราเดินสายไปที่ฝ้าหรือเพดาน แล้วสายเกิดชำรุดแบบนี้หรือโดนหนูกัด หรืออะไรมากัดแทะ หรือเกิดจากการใช้ไฟเกินขนาดแล้วทำให้สายไฟชำรุดอยู่ หรือติดตั้งปลั๊กไฟเต้ารับหรืออื่น เข้ากับ โครงเหล็ก แล้วสายไฟภายใน หรือสายไฟที่เดินคู่ไปกับโครงเหล็ก สัมผัสถูกโครงเหล็ก โครงเหล็กนี้ก็จะมีไฟไปตลอดทั้งเส้น และเมื่อมีเด็กไปจับ หรือผู้ใหญ่ไปจับตามข่าว ก็จะเกิดการเสียชีวิตขึ้นได้ แต่ถ้ามีตัวกันดูด ELCB มันก็จะตัดช่วยชีวิตครับ เมื่อพาดลงไปมันก็จะตัดครับ อีกที เท่านี้ก็จะไม่เสียชีวิตจากการโดนไฟดูดตามที่เป็นข่าวครับ ในกรณีต่อไปนี้ตัวกันดูดทุกชนิดจะไม่มีความสามารถในการตัดได้ ถ้ามีสายไฟชำรุด หรือมีการรั่วลงดิน ก่อนทางเข้า ตัวกันดูดจะไม่ตัดครับ มันจะทำการตรวจสอบหลัง ตัวกันดูดเท่านั้น ส่วนก่อนเข้าตัวกันดูด จะไม่ตรวจสอบ ในกรณีที่รั่วลงกราวโครงสร้างที่เชื่อมกับดินโดยตรง จะเป็นอย่างนี้ครับ สายขาดเลย สังเกตตัวกันดูดจะไม่ตัดนะครับ ยังอยู่ด้านบนเหมือนเดิม แต่ในกรณีที่เป็นกาวอ่อน เมื่อสายไฟก่อนเข้าตัวกันดูดแตะดูโครงเหล็กหรือมีการรั่วลงดิน โดยแตะลงแบบนี้มันก็จะไม่มีประกายไฟ เนื่องจากกราวมันอ่อนหรือกราวมีความต้านทานสูง แต่มันจะทำให้เราสิ้นเปลืองค่าไฟหรือเรียกว่าไฟรั่วอยู่ในบ้านเป็นการสิ้นเปลืองไฟและต้องจ่ายค่าไฟมากโดยที่เราไม่ได้ใช้งานนั่นเอง ทีนี้ผมก็จะวัดกระแสรั่วให้ดูครับ ในกรณีที่กราวมันอ่อนหรือกราวที่มีความต้านทานสูงนะครับ เวลารั่วลงไปมันก็จะไม่มาก อาจจะไม่มีประกายไฟ ตอนนี้รั่วลงไปที่โครง แล้วก็ไหลลงปูนลงดิน ที่300มิลลิแอม เมื่อยกขึ้น ก็เป็น0มิลลิแอม แต่ถ้าเป็นสาย neutral หรือสายดินรั่วลงโครงมันก็จะไม่มีไฟรั่วลงดิน เนื่องจากสาย neutral หรือสายดินมันจะเป็นสาย0โวลต์ไม่มีความต่างศักย์ ดังนั้นมันก็ไม่มีกระแสไหลนั่นเอง ก็เป็น0มิลลิแอมนั่นเองครับ เป็นข้อดีของตัวกันดูดที่มีไฟ ก็คือสามารถรับรู้ได้ว่ามันพร้อมทำงานหรือไม่ด้วยการดูไฟตรงนี้ครับ ซึ่งจะเป็นการบ่งบอกว่ามันพร้อมใช้งานเบื้องต้น แต่ถ้าจะเอาให้ชัวร์ ก็จะต้องกดปุ่ม test ครับ ถ้า test ลงมาอย่างนี้แล้ว เด้งตัดลงมาอย่างนี้ก็แสดงว่ามันทำงานได้ 100% เต็ม ถ้ามีไฟแสดงแบบนี้ก็เป็นการบ่งบอกว่าไฟเข้ามาครบทั้งสองเส้น ถ้า เกิดมีสายไฟขาดเส้นใดเส้นหนึ่ง ตัวกันดูดตัวนี้ก็จะไม่ทำงาน ผมจะลองให้ดู เมื่อผมตัด หลอด LED สีเขียวจะดับ ดับเรียบร้อย นั่นหมายความว่ามันไม่สามารถทำงานได้ ไม่ทำงานแล้วครับ อันนี้ผมทำที่เส้น L ถ้าเป็นเส้น N ขาดเส้นเดียวจะทำงานได้หรือไม่ ฝั่งนี้คือเส้น L ฝั่งนี้คือเส้น N ผมจะทำการตัดไฟเส้น N ดูว่ามันจะทำงานได้หรือไม่ สังเกตไฟจะดับ ไฟดับไปแล้ว กดปุ่มเทสไม่ทำงาน สรุปสายไฟถ้าขาดเส้นใดเส้นหนึ่งจะไม่ทำงาน ในกรณีที่คนจับสายไฟสองเส้น แบบนี้มันจะไม่ตัดครับ ฟันขึ้นเลยครับ และคนเราจะร่างกายสุกแบบนี้ครับ แต่ในทางกลับกันถ้าผมสมมติว่า คนคนนี้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นกาต้มน้ำร้อนมันก็จะทำให้น้ำเดือดแบบนี้ แต่ถ้าผมต่อสายดินเข้าไปที่เครื่องใช้ไฟฟ้า ในส่วนที่เป็นโครงเหล็กมันก็จะตัดครับ สรุปตัวกันดูดทุกชนิดไฟไหลไปและไหลกลับจะต้องเท่ากัน ถ้าไม่เท่ากันวงจรภายในก็จะสั่งโซเลนอยด์ตัดการทำงานเพื่อช่วยชีวิตคนและช่วยเรื่องค่าไฟไม่ให้เสียจากการไฟรั่วลงดิน สรุปตัวกันดูดจะต้องลงดินโดยอาจจะผ่านดินโดยตรงหรือผ่านปูนผ่านเหล็กโครงสร้างหรือผ่านตัวของคนเราไปลงดินหรือไปลงปูนที่เชื่อมกับพื้นดินมันถึงจะตัดครับ สรุปไม่ต้องมีสายดินก็ตัดได้เนื่องจากกระแสไฟฟ้ามันจะไหลผ่านตัวเรา แล้วก็ไปลงที่พื้นปูนที่เราเหยียบ แล้วก็ไหลลงสู่พื้นดินด้านล่างมันก็จะตัดหมายความว่าเอาตัวเราเป็นสายดินนั่นเอง แต่ถ้าเราต่อสายดินเข้าที่ เครื่องใช้ไฟฟ้าแบบนี้ ที่เป็นโครงเหล็กอยู่รอบๆเช่นตู้แช่ตู้เย็นเครื่องซักผ้า ไฟที่รั่วนั้นก็จะไหลผ่านสายดินลงไป โดยไม่ไหลผ่านตัวเราเนื่องจากตัวเรา มีความต้านทานที่สูงกว่าสายดินนั่นเอง ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดช่วยคอมเมนต์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังส่วนอุปกรณ์ที่ผมใช้งานอยู่สามารถดูข้อมูลได้ที่ความคิดเห็นด้านใต้วิดีโอนี้ส่วนคลิปใหม่ผมจะวางไว้ท้ายวิดีโอนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ